ประวัติโดยสังเขปของนางกนกพรเนื่องณสุวรรณ
ครูบาอาจารย์ที่ท่าน
นางกนกพรเนื่องณสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูอุดรธานี ประวัติการรับราชการ นางกนกพรเนื่องณสุวรรณ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ตำแหน่งครูหนึ่ง ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยดีตลอดมา และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศ ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นำเอาความรู้และประสบการณ์มาพัฒนาตนเองให้กับโรงเรียน ผู้บริหาร ครูอาจารย์ ชุมชน ผู้ร่วมงาน รวมถึงผู้รับบริการ ร่วมเป็นคณะวิทยากรในการอบรมโครงการ โรงเรียนวิถีพุทธ ตามสถานศึกษาการอบรมคุณธรรม เป็นวิทยากรอบรมหลักสูตร ผู้บริหารสถานศึกษาระดับสูง ของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นวิทยากรการประชุมเชิงปฏิบัติการ การชี้แจง การใช้คู่มือ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประชาธิปไตยสำหรับผู้สอน ระดับมัธยมศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมในงานวาระแห่งชาติ ปฏิรูปการเรียนรู้สู่สหัสวรรษใหม่ จากการเป็นวิทยากรให้คำปรึกษา และเป็นผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย เช่น โรงเรียนวิถีพุทธ ได้รับรางวัลระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คือ โรงเรียนนาสวรรค์พิทยาคม โครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำความดีเพื่อในหลวง ได้รองชนะเลิศระดับประเทศ ศูนย์คุณธรรมชั้นนำ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนบ้านโป่งไห่ราชสามัคคี ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ปีติดต่อกัน คือ โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก หรือวีสตาร์ โรงเรียนหอคำพิทยาสรรค์ ชนะเลิศการประกวดโครงงานคุณธรรม เยาวชนทำดีเพื่อในหลวงระดับ แปด กลุ่มจังหวัด ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการคัดเลือกเป็นวิทยากรอบรมคุณธรรม จริยธรรม วินัย และจรรยาบรรณสำหรับข้าราชการครูของจังหวัดหนองคาย และจังหวัดบึงกาฬ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน และได้ช่วยเป็นวิทยากรให้กับครุสภามาโดยตลอด นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคเงินให้แก่สถานศึกษาอีกด้วย รางวัลที่ได้รับ เช่น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดครูสอนภาษาไทยดีเด่นระดับอำเภอ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้รับการคัดเลือกเป็นครูตัวอย่างระดับอำเภอ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับคัดเลือกเป็นศึกษานิเทศดีเด่นประจำปีจังหวัดหนองคาย ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับคัดเลือกเป็นศึกษานิเทศดีเด่นประจำปีอำเภอบึงกาฬ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับคัดเลือกเป็นศึกษานิเทศดีเด่นประจำปี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับคัดเลือกเป็นผู้มีผลงานดีเด่นในด้านการต่อต้านยาเสพติด ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้สาขาศึกษานิเทศ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้รางวัลเกียรติยศสาขาศึกษานิเทศ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี และปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับคัดเลือกเพื่อเข้ารับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีในวันครูโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของสำนักงานเลขาธิการครุสภา และได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลครูอาวุโส ถึงกำหนดลาศิษย์รักได้พักผ่อน เส้นทางจรตอนเกษียณเวียนมาถึง นามคุณครูผู้ยิ่งใหญ่ยังตราตรึง ลูกศิษย์ซึ้งมุทิตาพาชื่นชม ขอไตรรัตน์คุ้มครองให้ผ่องใส ทั้งกายใจไร้ทุกข์เป็นสุขสม แผ่ร่มเงาให้ศิษย์ชื่นรื่นอารมณ์ ขอประนมเทิดค่าบูชาครู